สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราพี่สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มินนะคะจริง น้อง น้องชื่อน้องแอนนี่นะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องเซเปโต้กันนะคะ น้องแอนนี่น้องสาวพี่ปิงเองค่ะพี่เอ๋ยชื่อชื่อโมจินะคะ จะเป็นน้อง จะมาเป็นนักเล่าเรื่องเกมนี้นะคะ เกมเซเปโต้ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับโพนอตไปเที่ยวนรก ตอนนั้นนะคะพี่พี่ ตอนนั้นนะคะพี่อะไปไปสัมภาษณ์งานที่ไปพี่ก็เลยไปที่นรกอยู่พอดีว่า โพนอตมันก็ฟอร์ม มัน มันก็ฟอร์มมาหาพี่ตลอดแต่พี่ก็ตกใจมากๆเลยค่ะ คือพี่จนรำคาญพี่จะไม่ขี้แต่งเลยนะคะ คือแบบว่าชวนน้องสาชวนน้องโบลิ่งกับน้องปิงกับน้องไอเดียนะคะ ไปเที่ยวที่ ที่ร้านหมูกระทะกันเลยค่ะ พอดีว่าแม่ค้าเสิร์ฟอาหารจะเป็น อุ๊ยทำไมอาหารจังก็บอกว่าอาหารทำไมมันมีหนอนจังอาหารมีหนอน ทำไมอาหารบ้านเรามันมีหนอนเหรอ พี่ไปไปแอบมุงพี่เขาอีกป่ะ ทำไมอาหารถึงว่ามันมีหนอนเหรอเพราะว่า ชื่อ อาหารมันมีหนอนก็เพราะว่า อุ๊ย อาหารอ่ะมันมีหนอนก็เพราะว่าเพราะว่านั้นแหละ อาหารมีหนอน อาหารมีหนอนก็เพราะว่าอันนั้น แต่ อาหารมันมีหนอนก็เพราะว่ามัน พอดีเล่นมือถือก็เลยไปเล่นสเปโต้มาอีกทีแล้วก็แบบว่า ส่งรูปส่งพอดีโพนัก็ติดตามมาติดตามกับมันก็เลยติดตามกลับ มันก็เลยส่งรูปมาอยู่จนพี่รำคาญมากพี่ก็เลยโดนแฮ็กไปเลยค่ะ น้องๆคิดใจกันไหมคะว่าพี่โมจิจะโดนแฮ็กแล้ว ไม่มีบางทีก็ไม่มีคนทำเพลงให้มีแต่คนทำเพลงให้ บางทีอะไอเดียก็ตใจร้ายกับพี่โมจิหน่อยๆนั่นแหละ พี่ก็ด่าน้องสาวพี่เบเบิร์ดด่าพวกน้องปิงโบลิ่งนั่นแหละนะคะ เพราะว่าใครใครมาใครไม่ทำเพลงให้พี่โมจิพี่โมจิต้องเตรียมเอามีดฆ่าใครก็ได้ นะคะ พอดีว่าพี่โม พอดีว่าพี่โมจินะคะชอบพวกอันนี้มากที่สุดเลย เมื่อก่อนนั้นแหละเรา บ้านเราที่จะโมจิก็จำพี่โมก็มาเล่าเรื่องนั้นแหละค่ะ เล่าเรื่องอะไรทุกวันทุกเวนเลยนะ พี่โมจิก็จะมาเล่าเรื่องอะไรทุก พี่จะเล่าเรื่องนี้ทุกวันเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้พี่โมจิอะค่ะมาเล่าเรื่องอะไรนะคะ แต่ว่าอยากให้โมจิมาเล่าเรื่องอะไรน้องโมจิเล่าเรื่องอะไร อยากให้โมจิเล่าเรื่องอะไร อันนี้นะคะ นั่นก็คือบันไดสายรุ้งนั่นเองค่ะ พี่โมจิก็จะชอบเล่นพวก Roblox no way no way ไอ้เชี่ยเชี่ยนี่ไงเฮิบ เฮิบเฮิบไปหนึ่งสองสาม อ้าวตก นี่นะคะพี่โมจิก็จะเล่นพวกเซฟ no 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 ตุยตุยตุย ขอตุย อเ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 ออ้าวเอ ต้องพี่ต้องต้องพูดเป็นวอเอเอไปแล้วนะ มาเนี้ยถ้าเป็นน้องสาวพี่ต้องให้มาพิมพ์ว่าวอเอเอหนึ่งคลิปนะหนึ่งสอง โอ้ตุยตุยตุยใช้ได้ โบรไมโมไนสปรีดาวเจนอ่านว่าอะไรนั่นแหละ เป็นคนอ่านหนังสือไม่ออกนะคะ เพราะว่า ผมอ่านไม่ออกนะ อ่ะผู้หญิงครับ ดีครับ พี่พี่ตัดผมทรงอะไรคะทรงมอฮอบ มอฮอบ อันนี้ว่าสีอะไรน้องไม่รู้กันเลยน้องจะตดใส่แม่ โอเคค่ะ เรารู้ว่าเป็นสีส้มนะคะ มาพรุ่งนี้จะมาแจกด่านกระโดดกัน โอ้ no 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 โอ้ no โอ้มา อันนี้คือสไลเดอร์นะคะ เพราะพี่ชอบเล่นนี้มากนะคะ พี่โมจิเล่าเรื่องให้ได้ พรุ่งนี้เดี๋ยวให้น้องปิงมาเล่าแทนดีกว่า น้องสาวพี่มาเล่าแทนก็ได้ พรุ่งนี้นะคะ อยากให้น้องสาวพี่โมจิ น้องสาวพี่ น้องสาวโม น้องสาวของพี่โมจินะคะ ชื่อพี่ปิงนะคะ อายุแค่ประมาณแหละพี่โมจิแค่ยี่สิบห้าเอง ไม่พี่เป็นฝาแฝดกันเฉยๆแค่หน้าตาไม่เหมือนกันเป็น คือนิสัยเหมือนกันมาก โอ้ตุยตุยแย่อุ้ยตุยแย่ตุยแย่
ระวังโมโหนะสวนนาคนเต็มบ้านเจ้
โมโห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 
สวนคุณคุณเลยจะมีไก่ที่แถบขาเขามันกูก็ไม่ได้กิน สองวันหรอก
นี่คือกล่องของขวัญนะคะเพราะพี่อ้าวตุยตายฮ่าฮ่าฮ่าตกน้ำตายตกน้ำตายตกน้ำตายก็ตกน้ำตายไปแล้ว พี่โมจิตกน้ำตายนะคะ อุ้ยมีเก้าสิบห้าชีวิตแล้ว คือรอดคือรอดนะอ้าว อ้าว พี่ชอบโกหกหนูมารอดไม่ได้หรอก อ่าพี่โมจิอาจจะมีวิธีโกง อ๋ออ๋อตายไม่ได้แล้ว อ๋อโอ้ตุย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 ทุกคนผมตุยละ หนึ่งวันนี้พี่จะตุยว่าพี่โมจิจะตุยหนึ่งวัน อะไรโอ้พี่โมจิอะ นอนอาทิตย์จะเอาน้องสาวที่มาไลฟ์สดของพี่โมจิมันมีไม่ยอมใช้สักที นั่งขี้แตกนั่งยังนั่งขี้ไม่เสร็จ เราก็ไปบ้านผู้หญิงกันนะคะเพราะพี่โมจิไม่เล่าเรื่องพอแล้วมันเหนื่อย พี่เล่าเรื่องแค่นี้พี่ก็เหนื่อยแล้วพี่เหนื่อยแทบตุยละ พี่โมจิน่าจะเหนื่อยแทบตายอยู่แล้วเนี่ย พี่โมเหนื่อยแทบตายค่ะ ใครว่าพี่โมเหนื่อยบ้างคะพี่โมพี่โมเหนื่อยไหม อ้าเจ็บ เนี่ยค่ะหัน นะคะพี่โมเนี่ยแทบตายอยู่แล้วค่ะ อยากให้พี่พี่โมจิกับน้องปิงมาแจกบ้านอะไรคอมเมนต์มาเลย อยากให้พี่โมจิน้องโบลิ่งน้องปิงแจกบ้านอะไรก็บอกมาเลยค่ะ